ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 19 เดือนกรกฎาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในเอเฟซัสบทที่ 6 ข้อที่ 16 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
และพร้อมกับสิ่งทั้งหมดนี้ จงมีความเชื่อเป็นโล่ ด้วยโล่นั้นท่านจะได้ดับลูกศรเพลิงของพญามารเสีย
และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน1ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 5 ถึงที่ 7 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
นี่เป็นข้อความที่เราได้ยินจากพระองค์ และบอกแก่ท่านทั้งหลาย คือว่าพระเจ้าทรงเป็นความสว่าง และความมืดในพระองค์ไม่มีเลย ถ้าเราจะว่าเราร่วมสามัคคีธรรมกับพระองค์ และยังดำเนินอยู่ในความมืด เราก็พูดมุสา และไม่ได้ดำเนินชีวิตตามความจริง แต่ถ้าเราดำเนินอยู่ในความสว่าง เหมือนอย่างพระองค์ทรงสถิตในความสว่าง เราก็ร่วมสามัคคีธรรมซึ่งกันและกัน และพระโลหิตของพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ก็ทรงชำระเราทั้งหลายให้ปราศจากบาปทั้งสิ้น
และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในอิสยาห์บทที่ 12 ข้อ 2 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
ดูเถิด พระเจ้าเป็นความรอดของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะวางใจและไม่กลัว เพราะพระเจ้าทรงเป็นกำลังและบทเพลงของข้าพเจ้า และพระองค์ทรงเป็นความรอดของข้าพเจ้าแล้ว
ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าจงนำทุกความรู้สึกของเจ้าเข้ามาหาเรา ทั้งความรู้สึกที่ดีและไม่ดี ความหวาดกลัวและความกังวลยังคงเป็นสิ่งที่รุกรานเจ้าอยู่เสมอ ความรู้สึกไม่ใช่ความบาป แต่มันอาจเป็นสิ่งที่ล่อลวงเจ้าไปสู่ความบาปได้ ความกลัวเป็นเหมือนขีปนาวุธอันร้อนแรงที่พุ่งชนเจ้าทั้งกลางวันและกลางคืน การโจมตีจากมารนี้เกิดขึ้นทุกวันไม่มีหยุด ดังนั้นจงใช้ความเชื่อเป็นโล่ ด้วยโล่นี้เจ้าจะสามารถดับลูกศรเพลิงทั้งหมดของมารร้ายได้ จงยืนยันที่จะเชื่อวางใจในเรา ไม่ว่าเจ้าจะรู้สึกเช่นไรก็ตาม เมื่อเจ้ายืนยันที่จะเชื่อในเรา ความรู้สึกของเจ้าก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกันกับความเชื่อของเจ้า ลูกเอ๋ย อย่าปิดซ่อนความกลัวของเจ้า หรือแสร้งทำเป็นมองไม่เห็นมันเลย ความกังวลที่เจ้าได้ซ่อนไว้ในมุมใดมุมหนึ่งของจิตใจเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดความกลัว จงนำความกังวลนี้ออกมาสู่ความสว่าง ที่ที่เราจะสามารถจัดการกับมันได้ด้วยกัน ลูกเอ๋ย จงมุ่งมั่นที่จะวางใจในเรา แล้วความกลัวจะหมดสิ้นอำนาจของมันที่มีอยู่เหนือเจ้า อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
อยู่ เพื่อรับใช้พระองค์ อยู่เพื่อรักทุกคน เป็นพระพรที่หายใจ ไป ไม่หวาดกลัวเรื่องใด เมื่อทรงนำหน้าไป เดินติดตามไม่มอง กลับหลัง เมื่อเราไว้วางใจ ยากเพียงใดทำได้ทั้งนั้น ให้พระองค์ทรงนำแม้ทะเลก็แยกไป ประกาศเพื่อคนไทยให้พระนามดังไป ทั่วฟ้า เดินด้วยใจไม่ใช่ด้วยสายตา ตามพระองค์ทุกที่ไป เราชนะโลกได้ด้วยความเชื่อในพระองค์